สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะประกาศให้พวกคุณทุกคนได้ทราบนะครับว่า หลังจากความพยายาม หนึ่งปีเศษๆนะครับ วันนี้เป็นวันดีมากครับ ที่ อ่าโคนี่เอามาของเรานะครับ จะได้เป็น max สองสี่ศูนย์สักทีนะครับผม หลังจากความพยายามมา กี่เดือนนะเป็นปีมั้งนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้อาหมามาก็ ตั้งแต่ธันวาธันวาปีนู่นอ่ะไม่ใช่ปีที่แล้วนะปีนู่นเลยฮะก็คือประมาณ นับนี้ก็หนึ่งปีหนึ่งปีสี่เดือนอ่ะประมาณประมาณหนึ่งปีสี่เดือนนะครับผม ใช้เวลาปั้นทั้งหมดหนึ่งปีสี่เพราะว่าตอนที่ผมได้มาตอนนั้นผมมีกบม่วงอยู่สักห้าหกตัวดองไว้ก่อนนะครับผม อ่าครับแล้วก็จะทำจะทำการใส่กบนะ ยัดกบเหลืองให้หมดเลย โอ้ เป็นแสงมืดตัวแรกครับที่แม็กนะครับผม เราไม่ใช่สายไม่ใช่สายเติมนะครับ ถ้าสายเติมนี่จบตั้งแต่วันแรก ถ้าสายเติมนี่ผมว่าจบตั้งแต่เดือนแรกมั้งนะครับเดือนแรกนี่จบไปแล้วนะ แบบเติมเป็นแสนเงี้ยแล้วกดกบม่วงเนี่ยจบเลยนะครับผม นะฮะก็ แม็กแล้วนะครับผมสุดยอดไปเลย นะ cooldown ห้าจุดห้า วินะครับ ใช้ได้เลยผมไม่ต้องลด cooldown มันละ ห้าวิก็เหลือแหล่ฮะ การ skill ร้อย สี่สิบเจ็ดต้านร้อยเจ็ดสิบสามต้านเยอะไปไหนนะ กี่ล้านสี่เรือห้าสิบล้านนะครับผม เดี๋ยวเอาไปดูหน้า home กัน โอ้ ว้าวว้าว โก้ยเดสเน่ ต้องบอกคำเดียวว่าสุโก้ยฮะสุโก้ยเดสเน่เลยนะ อ่า อ่าครับก็รับรูบี้ไปนะผม ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป LINE Rangers นะเพราะว่า ตอนนี้ผมเบื่อมากอะผมก็เลยไปหานั่งเล่นเกมอื่นนะผม แล้วผมกลายว่าผมไปติดเกมนั้นแล้วนะก็เลยแบบ ก็เลยเออเล่นเกมนั้นฆ่าเราตกก็ได้ว่าเพราะว่า ตอนนี้ LINE Rangers โคตรเกลือ คือคือถ้าผมทำคอนเทนต์ LINE Rangers อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรไง นะ จะให้นั่งดูกิวทุกวันก็ไม่ได้นะมันก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับผม ก็เลยไป เล่นเกมอื่นนะจริงก็เล่นเพราะว่ารอ Terraria มาด้วยนะครับผม Terraria อัปเดตมาวันที่สิบหกพฤษภานะก็ รอว่าเพื่อนจะว่างหรือเปล่านะครับถ้าไม่ว่างผมจะให้โซโล่เดี่ยวไปเลยนะครับผมไม่ไม่สนใจละ อยากปั้นแบทแมนอย่างเลย ไม่ไม่เคยลองอะตั้งแต่คือตั้งแต่ผมได้ได้แบทแมนมาผมไม่เคยทำ ultra เลยมันเหมือนกับเอ่อ ไอตัวไหนนะ ตัวเนี้ย ไอของของฟูเมทันอะผมก็ได้เจ็ดดาวผมไม่ได้ทำเลยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น พี พี กันสักสักตาสองตานะครับ ผมก็เล่นไปบ้างแล้วแหละ ผมไม่ปั่นเลย กด auto ไปเลย บางทีกด auto ช่วยได้อาจจะช่วยเร็วกว่าด้วยซ้ำ ผมคงไม่เปลืองพัดเนาะเพราะว่าคุณก็รู้นะผมนี่นักเรียนนะร่าง hyper อย่างนี้การพายุแน่นอน เพราะงั้นเราจะพึ่งให้ตัวบินไปหลอยป้อมเองนะช่างมัน อ๋อแต่ไม่ต้องละแตก ยูเดต คือมีบางคนบอกว่าพี่ครับอย่าอย่าตีคนไทยเดี๋ยวผม เออคือคือจริงๆผมจะพูดยังไงว่า ผมตีใครใครก็ผมก็ไม่สนนะฮะคนไทยคนญี่ปุ่นผมก็ตีตี นะขนาดเขายังตีเราเลยอ่ะเออแล้วทำไมผมถึงตีเขาไม่ได้ มือเกมนี้มัน มันไม่ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเกรงใจกันแล้วใครจะตีก็ตีเลย แต่แค่ โอ้แม่เจ้า โอ้ตัวบินแม็กด้วยแม่เจ้าร้อนเลยนะอากาศร้อนมากนะครับ เจออย่างนี้นี่ ร้อนร้อนตับแลบ ตัวดูสองตัวไม่ไหวว่ะ กำลังหาทีมที่มันแบบ ไม่ไหวอยู่ เดี๋ยวนี้เพชรสามมัน มันจะพูดยังไงนะว่าแบบ เองก็โหดไป เพชรสามโหดขนาดนี้เหรอ ถ้าเพชรสามโหดขนาดนี้เพชรสองจะเหลือแล้ว อย่าหวังจะได้เหยียบม้าเลยนะเพชรดูเพชรสองจะข้ามไปได้เปล่า เออผมลืมไปว่าเขามีลิงคลัสด้วยเนี่ย อ๋อพัดถูกเวลาซะด้วยนะ ผมผมกะลองเสี่ยงดูไงว่า คือผมเห็นว่าเขามีนักเรียนใช่ปะผมก็จะลองเสี่ยงว่า ถ้าพายุอ่ะจะจะฟุกหรือเปล่าฟุกว่าไอ้นักเรียนกันไม่ได้อ่ะเออ สรุปกันไม่ได้นะนักเรียนตายก่อนด้วยนะผมไอ้ตัวที่มันกันอ่ะตายก่อนด้วย ไอ้ตอนจังหวะที่เอาพัดอ่ะ แกถ้าคุณไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะจังหวะที่พัด มันมีโคนที่นักเรียนตัวหนึ่งกันมาอยู่แต่ตอนนั้นจังหวะนั้นมันตายพอดีก็เลยวิ่งกันมากันได้นะ ไม่กล้ายื้อ สามเอ็ด คือตอนนี้ผมก็จะดองรูบี้นะผมไม่กล้ากดเกียร์แล้ว คุณคุณรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกับ สองพัน บาทของผมที่เสียไปแล้วไม่ได้อะไรเลยผมแบบเออ แบบเพิ่มเพิ่มความปงเข้าไปอีกนะ เพิ่มความปงแล้วมันก็แบบ ทำให้กิเลสมันหายหมดเลย ไม่อยากได้อะช่างมัน รอชาติหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา โอ้ผมลืมไป ผมลืมพัด <laughs> ผมลืมพัดตัวบินช่าง ถือแจ้งเตือนนะดังจริง ผมตีไข่เลยมัน คือถ้าสมมติว่าเดือนนี้ผมฟุกได้ขอแบบตัวกันบินมาสักตัวก็ได้ นะ คุณนายผมจะได้มีประโยชน์สักทีนะคุณนายท่าไม้ผมเนี่ย ขอตัวกันบินแบบไอไอมูนตัวก็ได้ มีบินกันบินอยู่ในทีมน่าจะโอเค ทีมผมก็ไม่น่ามั่นหน้ามันแล้วว่า ผมผมคิดว่าบางทีมคิดว่าผมจะโนเทมได้ไงแต่ก็ต้องกด คือมันไม่กล้าเสี่ยงนะ กล้าเสี่ยงยอมกดเทมเลย นั่นแหละ เรียบร้อย อ่ะสิบนาทีนะครับผม น่าจะโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ test อาหมา max ไปด้วยในตัวเลยนะครับผม โอเคเก้าห้าสอง ก็หวังว่าอาทิตย์นี้ผมก็จบเพชรสองเหมือนเดิม ก็เก็บวันละร้อยอาทิตย์ละร้อยสี่สิบวิร้อยสี่สิบวิ อีกสองอาทิตย์ผมก็นั่นละได้ประมาณห้าร้อยวิก็รอไปเปิดโคลาโบะเดือนหน้า ไม่กล้า ยิ่งช่วงนี้ผมไม่กล้าเติมเยอะเลยแบบกลัว กลัวเกยคุณก็เห็นแล้วใช่ไหม นะแบบผมนี่ ร้องไห้เป็นเป็นเกลือเลย ครับโอเคก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้ live stream เกมนี้อีกตอนไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเบื่อมาก ไม่อยากไลฟ์เกมนี้นะครับผม คือผมไปนั่งเล่นเกมอื่นไปนั่งเล่นเกมออนไลน์เกมอื่นนะผมก็แบบไปติดเกมนั้นไงก็เลยเออ ก็ผมว่าจะไป เป็นนั่งเล่นเกมนั้นสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วรอว่าผมแบบเออมีอารมณ์อยาก อยากทำนี้ก็ได้กลับมาทำต่อนะครับก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับบ๊ายบาย